เช็ดสะอาดจังเลยลูก
ขอบคุณนะคะคุณน้า
อันนี้
ขอบคุณค่ะพี่
นี่คุณ คุณไปให้เงินอีเด็กเหลือขอนั้นทำไมคะ มันหลอกคุณนะนั่นน่ะ
ให้ให้ไปเถอะคุณ นี่น้องเขาก็ไม่ได้มาขอฟรีๆนะ เช็ดกระจกให้ด้วย สะอาดเชียว
ไม่อ่ะ ฉันไม่ยอม มันนี่เลย เงินมานี่ เงินเนี่ย มันมากไปสำหรับเด็กเหลือขอแบบแก นู่น ไปเอาเศษเหรียญข้างถนนนู่นไป
หนู
การ การ
กลับบ้าน หรือจะกลับเอง
มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะ คุณคิดจะหักหน้าฉันเหรอ คุณไปให้เงินอีเด็กเหลือขอนั่นอีกทำไม มันเป็นแค่เด็กเช็ดกระจก มันดีเด็กอะไรนักหนาฮะ
นี่ คุณจำไม่ได้จริงๆเหรอ เด็กคนนั้นน่ะเป็นคนช่วยคุณไว้นะบิว
ช่วยฉัน หมายความว่าไง ฮัลโหลการ คุณจะมาได้ยังเนี่ยฉันร้อนไม่ไหวแล้วอะ ค่ะ
พี่คะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ พี่
เฮ้ย บิวบิว บิว บิวทำไมมานอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วหนูเป็นใครเนี่ย
หนูเดินผ่านมาเห็นแล้วค่ะ แล้วพี่เขาเป็นลมอยู่ตรงนี้หนูก็เลยเข้ามาช่วยค่ะ
อ๋อเออขอขอขอบใจนะ บิวบิวเป็นไงบ้าง โอเคเปล่า ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ขอบคุณนะหนูพี่เขาคงไม่เป็นไรมากแล้วแหละเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง
ไม่เป็นไรค่ะหนูยินดี
ไหวไหมบิวลุก นี่ถ้าวันนั้นคุณไม่ได้เด็กผู้หญิงคนนั้นช่วยไว้อะป่านนี้คุณจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เลย
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ ขอโทษแล้วกันฉันจำไม่ได้
บิล ผมว่าคุณควรไปขอบคุณ และขอโทษเขาด้วยตัวคุณเองนะ ไป ไป
คุณ
ไป เอ้ย
เอ่อมีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
ไม่ต้องไหว้ผมหรอกครับ พอดีผมมาหาเด็กผู้หญิงที่อยู่แถวนี้ครับ พี่พอจะรู้จักบ้างไหมครับ
พี่ชายใจดี
รู้จักเขาด้วยเหรอลูก
พี่เขาเป็นคนดีค่ะ พี่เขาที่ให้เงินหนูมาซื้อข้าวให้ป้ากินไงคะ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เงินหลานฉันน่ะ เราสองคนน่ะไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานแล้วอะค่ะ
โห ชีวิตนี่มันน่าเศร้าจังเลยเนาะ
พอดีหนูน้อยคนนี้ช่วยแฟนผมไว้อะครับเรื่องแค่นี้เนี่ยเล็กน้อยมากเลย ขอบคุณน้องเขาสิ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเต็มใจ
ผมว่า ถ้าแค่ขอบคุณเนี่ยน่าจะไม่พอ ก็เลย ตัดสินใจกับแฟนสองคนว่า จะขอรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงอะครับ
การ คุณบ้าเหรอ ฉันไปตกลงกับคุณตอนไหน
เออ มันจะดีเหรอคะ คือคุณเป็นใครมาจากไหนฉันก็ยังไม่รู้เลยอะค่ะ
ผมเข้าใจนะครับคุณป้าว่ามันดูไม่น่าเชื่อใจอะแต่ว่า น้องคนนี้เป็นคนดีจริงๆครับ ผมอยากให้เขามีอนาคตที่ดี
พี่เขาไว้ใจได้จริงๆใช่ไหมลูก
พี่เขาเป็นคนดีค่ะ
เด็กคนนี้ควรได้รับโอกาสดีๆนะ
ก็ได้ ฉันเอาไปด้วยก็ได้ แต่ฉันไม่เอาป้าไปด้วยหรอกนะ แค่เลี้ยงเด็กคนเดียวก็จะบ้าตายอยู่แล้ว
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เออ ฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ขอแค่ฉันได้เห็นอนาคตของหลานฉันดีขึ้นก็พอแล้วค่ะ
หนูรักป้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงหนูมา
ไม่เป็นไรจ้ะ หนูดูแลตัวเองด้วยนะ
ไป ไปอยู่ด้วยกันนะ ไปเร็ว เดี๋ยว ห้องนอนหนูเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะ อยู่ตรงข้ามห้องพี่เลย ถ้ามีอะไรก็มาเคาะเรียกได้เลยนะคะ อืมแล้ว นี่ เป็นไงชุดนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ แต่หนูกลัวทำสกปรก
มันจะสกปรกก็เพราะคนอย่างแกใส่เนี่ยแหละ รีบไปเปลี่ยนซะ และรีบลงมาทำงานบ้านด้วย ฉันไม่ได้ให้แกมาอยู่ฟรีๆนะ ถึงแกจะแต่งตัวให้ดูดีแค่ไหนอะ แต่เนื้อในของแกมันก็ยังเป็นแค่เด็กข้างถนนเหมือนเดิมนั่นแหละ นี่ ไปทำหน้าที่ของแกซะ
คุณบิวตี้ยกเท้าขึ้นหน่อยได้ไหมคะ หนูเช็ดพื้นไม่ได้
ที่มันก็มีตั้งเยอะแยะ ไปเช็ดที่อื่นสิ คิดซะบ้างนะสมองอะ
ขอโทษค่ะคุณบิวตี้
สมน้ำหน้า แกอย่าคิดนะว่าแกช่วยฉันแค่ครั้งเดียว และฉันจะซาบซึ้งในน้ำใจของแกนะ ฉันต่างหากที่เป็นคนอนุญาตให้แกมาอยู่ในบ้านเนี้ย และแกนั่นแหละที่ติดหนี้บุญคุณฉัน สำเนียกไว้ด้วย
ขอบคุณนะคะ นี่ตุ๊กตาตัวแรกของหนูในชีวิตเลย
ค่ะงั้นก็ดูแลดีๆนะเข้าใจไหมเนี่ย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูเล่นไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเคค่ะ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
มาก็ดีละ นี่ แกทำของฉันร่วงพื้นทำไมอ่ะ แกรู้ไหมว่าของในถุงนั้นแค่ชิ้นเดียวอ่ะ มันมีค่ากว่าชีวิตแกทั้งชีวิตเลยนะ
บิว พอได้แล้วนี่ฉันเห็นนะว่าเธอโยนของใส่ฟอร่า นี่ถ้าน้องเขาล้มแล้วหัวฟาดขึ้นมาเธอทำยังไง
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่เหมาะที่จะอยู่บ้านนี้จริงๆ หนูขอโทษจริงๆนะคะ
เฮ้ยฟอร่าฟอร่าเดี๋ยวก่อน
นี่คุณจะไปไหนมาช่วยฉันเก็บของก่อนสิ
เก็บของเหรอ ของของเธอเธอก็เก็บเองสิอ๋อแล้วก็อย่าลืมขึ้นมาเก็บของทั้งหมดของเธอข้างบนด้วยนะเพราะฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
อะไรอ่ะนี่คุณจะไล่ฉันออกอีกคนเหรอ การนี่ฉันเป็นแฟนคุณนะ
แล้วก็เป็นแค่คนที่อาศัยในบ้านฉันด้วยนี่มันบ้านฉันฉันปล่อยให้เธอ มีอำนาจในบ้านฉันมามากเกินพอแล้วฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วแล้วเลิกกัน
นี่คุณกล้าบอกเลิกฉันเพราะอีเด็กเหลือหอคนนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ เพราะว่าเธอมันใจแคบแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของคนเลยสักนิดไงคุณแม่งไม่ได้มีค่าอะไรเลย
การ การ
หลานไม่อยู่แล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย บ้านเงียบหมดเลยไม่มีเด็กมาวิ่งซนให้ได้ ได้ดุได้ว่าเลย
ป้า
เอ้า ทำไมมาอยู่นี่ได้ล่ะลูกแล้ว พี่ๆที่ดูแลหนูอยู่ไหนหนูกลับมาได้ยังไง
หนูไม่เคยลืมทางกลับบ้านตัวเองหรอกค่ะ
โธ่หลานป้า ไม่เป็นไรนะลูกนะ
หนูคิดถึงป้ามากเลยค่ะ หนูขอกลับมาอยู่กับป้านะคะ
ได้สิลูก
ว่าแล้วเชียวว่าต้องหนีกลับมาอยู่ที่นี่
หนูขอโทษนะคะที่ทำให้พี่สองคนต้อง ลำบาก
ไม่หรอก หนูไม่ได้ทำให้ชีวิตพี่ลำบากหรอก แต่ พี่เองต่างหาก ที่พาหนูไปเจอคนไม่ดีอ่ะพี่ขอโทษนะ
เออ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะหลานฉันไปสร้างเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ หนูแค่อยู่ที่อื่นแล้วไม่มีความสุข หนูขออยู่กับป้านะคะ ถึงหนูจะลำบากแต่หนูก็มีความสุขแล้ว
โอเค พี่เข้าใจแล้ว ถ้า หนูอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆพี่ก็ไม่ขัดหรอก แต่ว่าให้พี่ได้ช่วยเหลือเรื่องค่าเทอมค่าเรียนของหนูได้ไหม พี่อยากช่วยหนูจริงๆ
รับไว้เถอะลูก เพื่อตัวหนูเองนะ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ และนี่ ของใครคะ
<laughs>